ที่เด่นๆเนี่ยคือว่าอย่างคีย์บอร์ดภาษาไทยบน iPhone เนี่ย
อือฮึโอ้อันนี้ผมจำได้อันนี้ผมจำได้
อ่า อ่า ปกติแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าคีย์บอร์ดภาษาไทยใน iPhone เนี่ยมันเป็นสามบรรทัด ซึ่ง
อืม
มันก็เรียงตัวอักษรเนี่ยอาจจะแบบ ตามอะไรก็ไม่ทราบครับก็คือว่าจะรู้สึกว่าพิมพ์ยาก
ครับ อืม
เวลากดสระต่างๆ ก็ต้องเอานิ้วจิ้มค้างไว้อะไรเงี้ยครับก็คือมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันพิมพ์ยากมันไม่เหมือนกับ
ครับครับครับ
คีย์บอร์ดในคอมพิวเตอร์
ครับ
ซึ่งเราจะคุ้นคุ้นมากกว่าสำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย
อืมอืม ใช่ใช่
ก็คือเราก็โอเคพัฒนาขึ้นมาว่าจะทำยังไงให้แบบ input ข้อมูลง่ายขึ้นเร็วขึ้น
อืมอืม
เพราะว่าทุกคนจะมีปัญหาว่าเวลาเขาจะแชทอะไรเงี้ยกับเพื่อนๆเขาจะแชทกับสาวเนี่ยถ้ามานั่งจิ้มแบบนี้มันจะช้า
ครับ ครับ
เราก็เลยทำคีย์บอร์ดให้มันเหมือนกับในตัวในตัวของคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเป็นสี่แถว
อืมอืม อืม
ก็อันนี้ก็คือทำให้แบบว่าทุกคนเนี่ย happy ว่าแบบว่าเออสามารถใช้งาน
ครับ อืม
ในการแชทในการพิมพ์พวก โน้ตอะไรพวกนี้ได้เร็วขึ้น
อืมแอปพลิเคชันคีย์บอร์ดเนี่ยเลยกลายเป็น เลยกลายเป็นเหมือนผลงานเด่นที่ทำให้เราได้งานอื่นๆกับตามมาทีหลังใช่ไหมครับที่ว่า
อ่าใช่ครับลักษณะนั้นด้วยแล้วก็เหมือนกับแบบว่าทุกคนก็คือแบบว่าโอเคมัน happy กับมันเพราะนั้นเนี่ยแต่ว่าปัญหาทุกครั้งก็คือว่าเวลา Apple มีการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ขึ้นมาเนี่ยคือ structure ภายในของของการสร้างคีย์บอร์ดมันเปลี่ยนไปทุกครั้ง
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยอย่างเช่นมีการ
อืมอืม
major update ของเวอร์ชัน iOS ขึ้นมาจาก สองจุดศูนย์ เป็น สามจุดศูนย์ เนี่ยก็จะต้องมีการศึกษาใหม่
อืม
ว่าหลังจากที่ structure ข้างในเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราจะทำคีย์บอร์ดยังไงให้
อืม
ให้ให้กลับมา support เป็น สี่ แถวได้เหมือนเดิม
อืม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 
ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนเนี่ยจะต้องมีการ
ครับ
research ใหม่ทำใหม่
อืมอืม ผมเห็นจากคีย์บอร์ดแล้วมีแอปพลิเคชันอื่นๆซึ่งแบบเป็นแอปพลิเคชันที่เอามาใช้งาน
อ่าใช่
ในชีวิตประจำวันผมผมผมเห็นส่วนใหญ่เนี่ยจะมีจะมีแอปพลิเคชันที่อยู่ในเครือของ Nation ซึ่งแบบว่า
ใช่ครับอ่า
เราก็อยู่ Mango อยู่แล้วเราก็ต้องแบบโปรโมท Nation นะครับ ผมเห็นส่วนใหญ่เป็นแอปพลิเคชันที่ที่ Nation เขามาให้คุณคุณคุณกิตทำอันนี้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 แบบเริ่มต้นมายังไง
อ่าเปิดพัฒนาครับผม ก็เริ่มต้นก็คือจริงๆแล้วคือเปิดเปิดเว็บไซต์
ถึงถึงได้งานพวกนี้
iAppDev ก่อนนะครับแล้วก็แบบว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องแบบมีโปรแกรมอะไรที่ผมพัฒนาไปบ้างเป็น
ครับ
portfolio แล้วจากนี้ก็คือว่าทาง
อืม
Nation ก็คงจะ search มาแล้วก็ติดต่อมาให้ให้ให้ลองพัฒนาแอปพลิเคชันตัวหนึ่งแอปพลิเคชันตัวแรกที่พัฒนาคือเป็น
อือฮึ
Nation News เป็นโปรแกรมอ่านข่าวภาษาไทย
ครับ
รู้สึกจะเป็น
อืม
โปรแกรมแรกของไทยบน iPhone เลยที่ที่เกี่ยวกับทางด้านข่าวสาร
อืมครับ โอเคครับ
หลังจากนั้นก็พัฒนาตัวอื่นๆให้กับทาง Nation มาเลย
อืมอืม ความยากของการของการทำแอปพลิเคชันเหมือน จากเดิมเนี่ยทำเหมือนทำเล่น
ครับผม
จนกลายเป็นจะต้องพัฒนาแอปพลิเคชันที่ มีคนเขาจ่ายเงินจ้างเราทำเนี่ยมันมันมันมีความแตกต่างกับการทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมครับ
ก็คงจะเรื่องเรื่องการทำงานก็คงจะแตกต่างเพราะเหมือนกับว่าไอแอปพลิเคชันที่เราทำทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราไม่ได้ซีเรียสกับมันเนี่ยคือเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
แล้วแต่เราเราอยากให้มันเสร็จเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำเป็นเป็นธุรกิจแล้วเนี่ยก็คือก็ต้องตามว่าแบบว่ามีระยะเวลาชัดเจนมีอะไรที่แน่นอนอะไรเงี้ย
อืม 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 อืมอืม
มีอะไรพวกนี้อีกครับ
ตอนแบบเป็นของตัวเองก็นอนบ้างเล่นบ้างอะไรบ้าง
อ่าใช่ลักษณะนั้น <laughs> อยากเสร็จเมื่อไหร่ก็รอไปแล้วกันใครใช้ก็รอไปอะไรเงี้ย
อื ม ครับ เออใครอยากใช้ก็รอเออ
อ่าใช่ครับ
อันนี้ครับรู้เลยใช่ไหมครับว่าทำไมทุกคนรอคีย์บอร์ดภาษาไทยตอนเวอร์ชัน iPhone นานพอสมควรนะครับ
<laughs> ผิดที่ผมเองครับ
<laughs> คุณเกศมีอะไร มีคำถามอะไรต่อไหมครับ
เอ่อแล้วแล้วนอกจากพวกพวกข่าวแล้วมีแอปพลิเคชันอะไรที่ที่เราคิดว่าเราพัฒนาแล้วมีประโยชน์กับคนใช้คนไทยมาก มากมากที่สุดนะครับ
ที่พัฒนาแล้วที่มีประโยชน์ในการไทยก็อย่างพวก iTraffic ถ้าเคยใช้ก็จะเป็น
อืม
ดูการจราจร
อ่าการดูดูการจราจร
นั่นคือเรา co กับ เนคเทค ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อืม
จริงๆหลายคนน่าจะเคยใช้ตัว iTraffic บน iPhone อยู่แล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ผมว่าได้ประโยชน์เยอะนะสำหรับสำหรับคนขับรถในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
อืม โอเค เราขอขั้นตรงนี้สักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเรื่อง iPad ต่อ มันมีประเด็นอีกหลายอันที่ หลายคนยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคีย์บอร์ดภาษาไทยบน iPad สักครู่เดี๋ยวจะกลับมาครับ เอาละครับกลับมากับ Talkative ช่วงสองหลังจากที่ไปขุดคุยกันมาว่าคุณกฤษเนี่ยเริ่มต้นมากับการทำแอปพลิเคชันบน iPhone กับ iPad ได้อย่างไรอะไรเงี้ย ต่อไปก็คงจะเข้าช่วงเขาเรียกอะไรนะ ไคลแม็ก
ใช่แล้ว
ไคลแม็กของเรื่องนี้ว่า
ประเด็นมันอยู่คือ
เออประเด็นคือ
ที่นี่เองวันนี้
คีย์บอร์ดภาษาไทยบน iPad อันแรกและอันเดียว ของโลกณวันนี้ นะครับ ก็คงต้องถามว่ามันเป็นมันเป็นอันต่อหรือว่ามันเป็นอันใหม่ที่ต้องคิดใหม่เลย
โอเคอ่าเนื่องจากว่าคีย์บอร์ดอ่าบนบน iPad เนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับ โอ เอส เวอร์ชันสามจุดสอง เนี่ยสำหรับ iPad เนี่ยมันเราจะต้องทำใหม่
อืม
เพราะว่า structure ของตัวคีย์บอร์ดก็เปลี่ยนอีก
ครับ
หลังเพราะอย่างที่ผมบอกว่าทุกทุกครั้งที่มีการอัปเกรดตัวตัว iOS เนี่ยคือ structure ส่วนมากเนี่ยในต่างๆยุคพวก
อือฮึ
ยู ไอ Kit เนี่ยจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะต้องศึกษานะ
อืมคือระบบพูดง่ายๆคือระบบข้างในเปลี่ยนหมดเลย
ใช่
ให้เราวุ่นวายอีก
ให้เราวุ่นวายอีก
อืม
นี่ก็เลยจะต้องศึกษาใหม่
ครับ
กับไอ คีย์บอร์ดตัวนี้แล้วก็
เดี๋ยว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 สตีฟจ็อบส์เขากะขายหนังสือหรือเปล่าครับ
<laughs> ยังไงครับ
คือเปลี่ยนโครงสร้างปุ๊บก็ทำหนังสือออกมาขาย
อ่าอันนี้ไม่แน่นะ
อ๋อ โอเค ต่อครับ
โอเคอ่า ก็คือว่าทุกคนเนี่ยก็เหมือนกับแบบว่าเห็นผลงานผมละบน iPhone
ครับ
คราวนี้ก็เริ่มมากดดันผมเล็กน้อยใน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 เว็บบอร์ดอ่า
มีมีการสร้างความเรียกมา
มีเรียกร้อง
สร้างความต้องการเรียกร้องว่าอยากได้จังเลย
เรียกร้อง อยากได้จังเลยอะไรครับประมาณนั้นก็แบบว่าอ่ะก็เรียกร้องกันมาเยอะเพราะว่าเห็นเลยคือทุกคนก็จะมีปัญหาว่าเหมือนกับซื้อแผ่นมาแล้วเฮ้ย ไม่มีคีย์บอร์ดไทยเนี่ยแล้วผมจะพิมพ์ไทยยังไง
อืม อ่านไทยอย่างเดียวไม่พอครับต้องคีย์ต้องคีย์ได้ด้วย
อ่า ต้องคีย์ได้ด้วยอะไรเงี้ยมันเหมือนกับแบบว่ามันเป็น
อืม
หน้าที่เราไกลๆที่ที่จะต้องรับผิดชอบกับมันต่อไป
อืม กลายเป็นไฟบังคับไปแล้วครับ
เป็นไฟบังคับไปเลยประมาณนั้นก็เลยก็เริ่มศึกษาไปก็แรกๆเนี่ยก็แบบศึกษาว่าแบบจะทำยังไงให้ให้ให้มันใช้ได้แล้วก็ มีความรู้สึกว่าถ้าทำแล้วเนี่ย คงไม่ทำสามแถวเหมือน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 กันในคีย์บอร์ดทั่วไปมันควรจะเป็นสี่แถวเพราะว่า device เนี่ยมันใหญ่ขึ้น
ครับ อืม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  ครับ
เพราะนั้นเนี่ยมันรองรับในการในในนิ้วมือของเราเนี่ยที่จะที่จะพิมพ์เนี่ยได้มากขึ้นเพราะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันต้องเป็นสี่แถวนะ
อืม อืม ครับ อืม
อะไรเงี้ยแต่กว่าจะได้มาเนี่ยก็ใช้เวลาพัฒนาประมาณสาม สามเดือน
อืม
ในการศึกษาลองผิดลองถูกลองนู่นลองนี่อะไรเงี้ยเพราะว่าตัว
ครับ ครับ
coding ในการ generate ของไอ้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันไม่มีหรอกจริงๆแล้วเนี่ย
อืมอืม
ที่มันไม่มีใครบอกหรอกว่าจะต้อง generate ยังไงอะไรเงี้ยก็อาจจะต้อง
แสดงว่าเราเราก็ต้องมาแกะ source code เอาเอง
ใช่แล้วต้องมีการ reverse engineering ตัว
อืม
ตัวตัวตัวโค้ดของคีย์บอร์ดอื่นๆมา
ครับ
ไม่ใช้งาน
หมายถึงว่าเขาไม่ได้เตรียมมาให้ใน เอส ดี เค
เขาไม่ได้เตรียมมาให้ใน เอส ดี เค แน่นอน
ผมฝากสตีฟจ็อบนะครับถ้าเป็นคราวหน้าเนี่ยจะออก เอส ดี เค หรือว่า โอ เอส ใหม่เนี่ยช่วยเตรียม เอส ดี เค มาหน่อยนะครับ เพราะว่า คนพัฒนาอย่างคนไทยเนี่ยก็จะได้ทำเร็วๆครับ โอเค ต่อครับ
โอเคครับ หลังจากนั้นก็เริ่มพัฒนาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือเพิ่งมาเสร็จตอนช่วง ประมาณกลางเดือนนี้แล้วก็เหมือนกับแบบว่าลองปล่อยดูซิว่าแบบว่าเออลองลองทดสอบดิว่าใช้งานได้ดีไหมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ลักษณะนั้น
อืมอืม
ก็หลังจากนั้นก็เลยแบบว่าโอเคคิดว่าน่าจะสมบูรณ์ละ
ครับ
เราก็เลยแบบว่าอ่ะจะ release ออกไป
อืม พอ release แล้วมันมีมันมีมันมีปรากฏการณ์ใหม่
อ่ะ
มันมีปรากฏการณ์ใหม่
คือ
ซึ่งแบบว่าทำให้คนในอินเทอร์เน็ตในเว็บบอร์ดหลายคนพูดถึงว่า เฮ้ยทำไมคราวนี้ต้องเก็บตังค์ด้วยล่ะ หรือว่าดังแล้วกะ คิดตังค์เลยเหรอ หรือว่าแบบหลอกให้ใช้ติดแล้วคิดตังค์เหรอ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
โอเคจริงๆแล้วอ่ะไม่ไม่ไม่ใช่อ่ะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยคืออย่างคีย์บอร์ดบน iPhone เนี่ยเราก็โอเคทำมาก็คือแจกฟรีอยู่แล้วลักษณะนั้นแต่ว่าบังเอิญช่วงเดือนเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีคน
ครับ
อ่า report มาที่ผมว่าโอเคเราไปเห็นไอ้แพ็กเกจของผมเนี่ยในพวกที่ทำไว้ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันไปปรากฏขึ้นอยู่ใน ซอสของ Cydia อีกซอสหนึ่ง
ครับ
ต้องเน้นก่อนว่า Cydia คือโปรแกรมที่ลักษณะว่าเป็น installer สำหรับ พวกโปรแกรมที่มันไม่อยู่บน App Store ทั้งหลายแหละที่อาจจะต้องยุ่งเกี่ยวกับระบบอย่างพวกคีย์บอร์ดไทยเนี่ยก็จะต้องลงจาก
อืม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  อืม ครับ
Cydia
อืม
ลักษณะนั้นก็คือมันจะไปโผล่กับอีกซอสหนึ่งทั้งแล้วก็มีโฆษณา
อืม อ่าก่อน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 ไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องบอกก่อนว่าสำหรับผู้ชมที่มี
เกิดขึ้นมาด้วย
iPad เนี่ยนะครับ เอ่อถ้าอยากจะลงคีย์บอร์ดภาษาไทยของคุณกฤษเนี่ยจะต้องแหกคุกก่อนนี่เขาเรียกกันว่าแหกคุกอะ jail jailbreak มันก่อนเพราะเพราะว่าเอ่อด้วยความที่คีย์บอร์ดไทยตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ไปปรากฏ ตัวอยู่บน App Store ของ Apple
ครับผม
ยังยังเรียกว่ายังเป็นแอปพลิเคชัน กึ่งกึ่งยังไม่แบบถูกกฎหมายจริงๆถ้าทีเดียวนะครับ โอเค ต่อครับ
นะครับผมก็หลังจากนั้นเนี่ยคือเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมแพ็กเกจเราเนี่ยอยู่ใน Cydia เนี่ยพอกดเข้าไป